สวัสดียามเย็นนะครับ กับวันที่ 4 มกรานะครับ เรามาชมแปลงเกษตร 80 เนี่ยนะครับ นี่นะครับ กำลังโตกำลังสวยงามนะครับ รุ่นนี้โตแล้วนะครับ แล้วก็จะมี ชุดนี้ ก็กำลังแตกนะครับกำลังแตกใบ แล้วก็มี ชุดตออันนี้ชุดตอผมแต่งกิ่งแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ต้นต่อไปจะกิ่งเล็กเหมือน ต้นตะเกียบ นี่หัว หมาขุดมา ดูเนื้อแป้งนะครับ แข็งโป๊กๆนะครับ แล้วก็ชุดที่จะตัดได้ก็คือ กุมภานี้นะครับ ก็ ต้นก็ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราให้ชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับต้น ชุดนี้กุมภานะครับตัดได้ช่วงประมาณกุมภา ทีนี้ปลูกประมาณสิงหานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูยอด อันนี้ฉีดทางใบไปแล้วนะครับทางใบกันแล้งเรียกรากโครงสร้างลงหัว เวลาเขากินอิ่มนะครับมันก็จะเป็นยอดม่วงๆ นี่ครับยอดม่วงๆ อันนี้ผมแต่งกิ่งแล้วนะครับเหลือ1 2 3 3กิ่ง ต้นหนึ่งจะแต่งเหลือ3กิ่งเห็นไหมครับยอดสีม่วง ก็เดี๋ยวตัดครั้งต่อไปต้นก็จะใหญ่นะครับดู ต้นใหญ่แน่นอนลำอวบๆเนี่ยครับต้นนี้ก็กกนี้ก็1 2 3 4ต้นประมาณนี้ครับกกหนึ่ง อันนี้คือต้นแม่ปกติ ดูอากาศเย็นนะครับยอดจะออกม่วงๆเลย หลายสีนะครับยอดเขาเดี๋ยวเขียวอ่อนเดี๋ยวเขียวเข้มเดี๋ยวสีม่วง ก็เดาใจไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ให้ชมกันนะครับ แต่ตัวนี้ต้นตาจะไม่ที่เหมือนชุดที่แล้วนะครับเพราะว่าเราปลูกฝน ปลูกตอนแล้งนะครับช่วงสิงหาขาดฝนแล้วก็ ฝนกระแทกกระแทกกระแทกก็ข้อจะถีบนิดๆ กำลังสวยงามเห็นไหมครับ ดูยอดเขาจะออกม่วงๆหมดเลยนะครับ อันนี้ความชื้นใต้ดินน่าจะยังมีอยู่แล้วก็ฉีดทางใบไปนะครับ ท่านใดสนใจทางใบก็ สั่งสอบถามกันได้นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ทุกปี ถอนหญ้านะครับ <laughs> ผมก็ใช้ทุกปี มีผลงานให้ชมทุกปีนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับที่จะตัด กุมภานี้ โอ้ ช่วงแรกจะเจอแล้งนะครับจะทีหน่อยที แล้วก็มาทีบนะครับห่างหน่อยแล้วนี้ฝนชุกนะครับ ฝนชุกแล้วก็มาหมดฝนนะครับที <laughs> มีแปลงให้ชมครับไม่ต้องกลัวครับ สำหรับเกษตร80ของแท้แน่นอน ก็มีที่ส่งไปทาง YouTube ก็สั่งทางใบไปด้วย ก็ขึ้นสวยครับ ขึ้น 98% อัตราการงอก โอเคนะครับเดี๋ยว กุมภานี้เจอกัน สำหรับท่านที่สั่งไว้ สวัสดีครับ